สิบเจ็ด จุดต่าง AION UT รุ่น Standard กับรุ่น PREMIUM มีอะไรต่างกันบ้าง คลิปนี้สรุปให้จ้า เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้า AION UT รถเล็กสเปคแน่นๆ จากค่าย จี เอ ที เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยทั้งสองรุ่นมีราคาต่างกันถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท กับความต่าง สิบเจ็ด จุด โดยจะเป็นจุดไหนบ้าง คลิปนี้จะมาสรุปรายละเอียดให้ฟัง หมายเหตุตัวใหญ่ๆ คลิปนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง AION UT รุ่น Standard กับรุ่น PREMIUM เท่านั้น ไม่ได้เปรียบเทียบข้ามแบรนด์ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลย หนึ่ง ความจุแบตเตอรี่ โดยในรุ่น Standard จะให้ความจุแบตเตอรี่มาที่ ห้าสิบจุดสองเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่วนในรุ่น PREMIUM นั้นจะเพิ่มเป็น หกสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง สอง น้ำหนักตัวรถ เนื่องจากความจุแบตเตอรี่ที่ต่างกันทำให้มีผลต่อน้ำหนักของตัวรถไปโดยปริยาย โดยในรุ่น Standard จะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ส่วนในรุ่น PREMIUM นั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม สาม กำลังมอเตอร์สูงสุด โดยในรุ่น Standard จะให้มาที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า ส่วน PREMIUM ก็จะแรงขึ้นมาอีกที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือ สองร้อยหนึ่ง แรงม้านั่นเอง สี่ แรงบิดมอเตอร์สูงสุด ในรุ่น Standard จะให้แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ส่วนในรุ่น PREMIUM สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ห้า ความเร็วสูงสุด ในรุ่น Standard จะทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในรุ่น PREMIUM จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หก การเร่งความเร็ว ศูนย์ถึงร้อย โดยในรุ่น Standard จะทำได้ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า วินาที ส่วนในรุ่น PREMIUM นั้นอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วินาที โดยในการทดสอบจากยูทูบเบอร์จะเห็นได้ว่าบางรายก็สามารถทำได้ต่ำกว่านี้ เจ็ด ระยะทาง โดยรุ่น Standard จะสามารถวิ่งได้ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ส่วนรุ่น PREMIUM นั้น ห้าร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี โดยคาดว่าจะสามารถวิ่งจริงได้ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร และ สามร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร ตามลำดับ อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ Aion Thailand แปด กำลังชาร์จ ดี ซี โดยในรุ่น Standard จะมีกำลังชาร์จที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ส่วน PREMIUM แปดสิบ กิโลวัตต์ โดยทั้งสองรุ่นใช้เวลาในการชาร์จ ดี ซี จากแบตเตอรี่ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ นาทีเท่ากัน เก้า ขนาดล้อ โดยในรุ่น Standard จะให้ล้อแม็กขอบ สิบหก มา ส่วนในรุ่น PREMIUM นั้นก็จะมีขนาดใหญ่กว่า เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ทั้งนี้ลายแม็กของทั้งสองรุ่นก็จะมีความแตกต่างกันด้วย สิบ หลังคาพาโนรามิกพร้อมม่านบังแดดไฟฟ้า ในรุ่น Standard จะได้หลังคาแบบปิดทึบ ส่วนในรุ่น PREMIUM จะได้หลังคาแก้วพาโนรามิกพร้อมม่านบังแดดไฟฟ้า ขนาดความยาว แปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สิบเอ็ด ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้า โดยจะมีให้ในเฉพาะรุ่น PREMIUM เท่านั้น ส่วนรุ่น Standard เปิดปิดอัตโนมือจ้า สิบสอง กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ โดยจะมีให้ในรุ่น PREMIUM เท่านั้น ส่วนรุ่น Standard ก็จะต้องปรับด้วยมือป๊อกแป๊กอย่างที่คุ้นเคย สิบสาม เบาะนั่งปรับไฟฟ้า โดยในรุ่น PREMIUM จะได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าในตำแหน่งคนขับ ปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทาง และในฝั่งผู้โดยสารปรับได้ สี่ ทิศทาง ส่วนในรุ่น Standard ต้องปรับด้วยมือเหมือนเดิม สิบสี่ ฟังก์ชันระบายอากาศเบาะนั่ง โดยจะมีให้ในเบาะคู่หน้าของรุ่น PREMIUM สามารถปรับแรงลมได้ สาม ระดับ ส่วนในรุ่น Standard ไม่มี สิบห้า Wireless Charger แน่นอนว่าจะมีให้ในเฉพาะรุ่น PREMIUM เท่านั้น โดยมีกำลังชาร์จสูงสุด ห้าสิบ วัตต์ พร้อมพัดลมระบายความร้อน สิบหก ช่องเสียบ ยู เอส บี ในรุ่น Standard จะให้ Type A และ Type C มาอย่างละช่อง ติดตั้งบริเวณคอนโซลกลางด้านหน้า ส่วนรุ่น PREMIUM จะได้ Type A เพิ่มมาอีกช่อง บริเวณใต้แอร์ด้านหลัง สิบเจ็ด ไฟส่องสว่างห้องเก็บสัมภาระ ซึ่งจะมีให้เฉพาะในรุ่น PREMIUM เท่านั้น ส่วนในรุ่น Standard ไม่มีให้ แหม อันนี้ก็กักเกิน และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบเจ็ด จุดต่างของ Aion UT รุ่น Standard กับรุ่น PREMIUM ที่มีราคาต่างกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง เลือกรุ่น Standard ก็เพียงพอต่อการใช้งาน หรือจะเพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อไปให้สุดกับรุ่น PREMIUM เลย มาร่วมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปกันได้เลย